คนเนี้ยชื่อเด็กชายจิน เป็นนักเรียนชั้นม.2 มีผลการเรียนดีเด่น ติดอันดับ1ใน2ของห้อง และเป็นที่รักของเพื่อนๆหลายคนในชั้นม.2 ส่วนคนเนี้ยชื่อเด็กชายกัน ก็เป็นนักเรียนชั้นม.2 มีผลการเรียนดีเด่น ติด1ใน2ของห้อง แต่ไม่ค่อยมีเพื่อนให้ความสนใจกับเขาสักเท่าไหร่นัก เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทั้งสองนะหรือ เรามาดูสาเหตุกันดีกว่าครับ
เวทำการบ้านเสร็จหรือยัง
ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ มันยาก เพื่อนๆ มีใครทำการบ้านเสร็จหรือยังอ่ะ กันทำการบ้านเสร็จหรือยังอ่ะ
เสร็จแล้วง่ายจะตาย
เราขอลองหน่อยดิเพื่อน
ไม่ได้ มันไม่ยากเลย ลองทำด้วยตัวเองดูสิ
กัน นายใจดำอ่ะจำไว้เลย
เว การบ้านของแกแกก็ทำเองสิ
ใช่ ดาพูดถูก มัวแต่ลอกเพื่อนเมื่อไหร่จะทำเป็น
พวกเธอน่ะมันใจดำ ชิ
เราอย่าไปสนใจเลย
สวัสดีเพื่อนเรามาแล้ว ทำไรอ่ะเฟิร์น
จินทำการบ้านเสร็จหรือยัง
อ๋อเราเสร็จแล้ว
ว้าว จิน เราขอลอกการบ้านหน่อยสิ
อ๋อ ได้สิ อ่ะ นายลอกเลย
จินเราขอลอกการบ้านหน่อยสิ
ขณะนี้เวลา 7:30 น.หมดเวลาเรียนคาบที่สอง
เอาล่ะนักเรียนวันนี้จะมีการสอบเก็บคะแนนนะครับ ที่สำคัญอย่าลอกกันนะครับ
กัน ขอลอกข้อสอบหน่อยดิ
จินขอลอกข้อสอบหน่อยสิ
จิน เธอกำลังทำอะไร
เปล่าครับ ผมบอกให้ฟุกสู้ๆครับ
ใช่ครับครู กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญของผมครับ
แอ
ฉันรู้ ฉันสวย ไม่ต้องมาบอกฉันหรอก
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่จะขอลอกข้อสอบหน่อย
ทุกครั้งเมื่อเพื่อนในห้องม.2 ทำการบ้านไม่เสร็จ หรือมีการสอบเก็บคะแนน จิ้นมักจะคอยช่วยเหลือเพื่อนอยู่เสมอ จนทำให้เพื่อนๆรักและให้ความเคารพในตัวจิ้น ในขณะเดียวกัน กันก็ยังคงหนักแน่น ไม่เคยให้เพื่อนลอกการบ้าน หรือบอกข้อสอบเพื่อนๆเลย ได้แต่เพียงบอกเพื่อนๆว่าให้ตั้งใจฟังครูและอ่านหนังสือ แล้วจะทำการบ้านและข้อสอบได้เองหากเรามีความตั้งใจ หลังจากที่ทุกคนดูภาพยนตร์สั้นจบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเด็กชายจิ้นและเด็กชายกันบ้างครับ หลายๆ คนคงจะคิดว่าเด็กชายจิ้นเป็นเด็กดีมีน้ำใจคอยช่วยเหลือเพื่อนอยู่ตลอดเวลา และเด็กชายกันเป็นเด็กที่เห็นแก่ตัวไม่ยอมช่วยเหลือเพื่อนเลยใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เด็กชายจิ้นเป็นเด็กดีมีน้ำใจ แต่เขาใช้ความดีของเขาไปในทางที่ทุจริตทั้งต่อตัวเองและต่อครูผู้สอนครับ ให้เพื่อนๆลอกการบ้าน หรือบอกข้อสอบเพื่อน หากทำอยู่บ่อยครั้ง เพื่อนๆจะคิดว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง และจะไม่ยอมทำเอง ในขณะเดียวกัน เด็กชายกันทำถูกต้องแล้วครับ เด็กชายกันไม่ยอมให้เพื่อนๆลอกการบ้าน นั่นหมายถึงเด็กชายกันเป็นเด็กที่มีความสุจริตในตัวเอง แต่เขาจะคอยแนะนำเพื่อนๆ ให้รู้จักอ่านหนังสือหรือตั้งใจเรียนให้มากขึ้น เพื่อทุกคนจะสามารถทำด้วยตัวเอง และติดเป็นนิสัยต่อไปในอนาคต เรื่องสุจริตเริ่มต้นง่ายๆที่ตัวของเราเองครับ เพื่อสังคมและประเทศไทยที่ดีขึ้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ